ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยนะคะ คลิปนี้ค่ะ เป็นสูตรการคำนวณเด่นบนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เคยลงไว้ให้นะคะ สูตรการคำนวณจะใช้ หน่วยล่างนะคะนำมาบวกสามบวกสามบวกสองบวกหนึ่งเป็นสูตรเด่นบนระยะยาวที่เคยลงไว้แล้วมันหลุดไปค่ะ และหลังจากหลุดไปนะคะ มันก็กลับมาเข้าเดินดีต่อนะคะ ลองมาดูค่ะ สูตรการคำนวณนี้ ตั้งแต่หลุดไปแล้วมาเดินต่อนะคะ มันก็เดินต่อเนื่องมาทั้งหมดอีกห้างวดนะคะ ต่อเนื่องมายังไม่มีหลุดนะคะ ใช้หน่วยล่างนำมาบวกสามบวกสามบวกสองบวกหนึ่งค่ะ ในงวดนี้หน่วยล่างคือเลขสามนะคะนำสามมาบวกสามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะหกเก้าหนึ่งสอง ผลการออกรางวัลสามตัวบนออกสามเจ็ดสองค่ะ เข้าหลักหน่วย เลขสอง ต่อไปนะคะใช้แปดมาบวก แปดบวกสามได้สิบเอ็ด ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดค่ะ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ผลการออกรางวัลค่ะสามตัวบนออกศูนย์ สาม เจ็ดหลักหน่วยบนเข้าเลขเจ็ดค่ะงวดนี้เข้าหน่วยบนที่เลขเจ็ด ต่อไปนะคะใช้ห้ามาบวกห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่ง ได้สี่ค่ะ ผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่งค่ะก็เข้าที่เลขหนึ่ง หลักหน่วยบนนะคะงวดนี้ ต่อไปใช้เจ็ดบวกสาม เจ็ดบวกสามได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกค่ะศูนย์ สาม ห้า หกผลการออกรางวัลนะคะสามตัวบนออกสอง ห้า แปดงวดนี้เข้าหลักสิบบนเลขห้า ต่อไปนะคะใช้สองมาบวกสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งค่ะห้าแปดศูนย์หนึ่ง ผลการออกรางวัลนะคะ สามตัวบนออกสอง สาม ห้างวดนี้เข้าเลขห้าค่ะ ที่ หลัก หน่วยบน ย้ำนะคะสูตรนี้นะเป็นสูตรการคำนวณเด่นบนระยะยาวสูตรเก่านะคะ แอดมินคำนวณสูตรนี้ไว้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะอ่าตัวอัดเล็กนะ นะคะ ที่คำนวณลงให้ระยะยาวมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็คำนวณมาให้ตั้งแต่ปีหกหนึ่งเรื่อยมานะคะ จนถึงปีหกสี่ที่นำมาลงไว้ให้นะ มันมีหลุดนะคะมีหลุดอยู่สองงวด หลังจากที่หลุดไปมีหลุดงวดศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์และสองตัวล่างออกสอง สามนะคะ และศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า สองตัวล่างออกเก้า ศูนย์นะคะหลุดไปสองงวดนี้ แล้วก็กลับมาเดินใหม่นะคะ ทีนี้ค่ะ มาดูงวดวันที่สามสิบธันวาถ้าสูตรนี้ยังกลับมาเดินดีอยู่นะคะ ใช้หน่วยล่างคือเลขสาม นำสามนะคะมาบวกกับเลขคงที่ สามบวกสามได้หกค่ะหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองค่ะ หก เก้า หนึ่ง สองนะคะเลขเด่น เป็นเด่นบนนะคะ ทีนี้สำหรับสูตรนี้เนี่ยเลขเด่นมันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะคะหก เก้า หนึ่ง สอง ทีนี้แอดมินลงสูตรเลขเด่นหลักสิบหน่วยบนสถิติสิบเอ็ดงวดไว้ให้เพื่อนๆ ในงวดวันที่สามสิบธันวานะคะเลขเด่นได้เลขหก เจ็ด หนึ่ง ถ้านำมาชนกับสูตรนี้นะคะมันจะชนที่เลขหกและเลขหนึ่ง จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเลขหกหรือเลขหนึ่งนะคะจะมาในหลัก สิบหน่วยบนนะคะ เลขหกและเลขหนึ่งนะคะ เมื่อนำมาชนนะคะชนกับสูตรเด่นสิบหน่วยบนสถิติสิบเอ็ดงวด ได้เลขหกเจ็ดหนึ่งมาชนกับสูตรเด่นบนสูตรนี้นะคะ ชนที่เลขหกและเลขหนึ่ง นะคะ จะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเลขหก หรือเลขหนึ่งจะมาที่สิบหน่วยบนค่ะ นี่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางที่นำมาฝากเพื่อนๆไว้พิจารณานะคะ ช่องนี้เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ